นอกจากตอซังข้าวแล้วใบไม้แห้งนี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เผากันบ่อยนะครับถ้าปล่อยทิ้งไว้มันก็ไร้ประโยชน์แต่ถ้าเผามันก็สร้างมลพิษนะครับแต่ก็คงจะดีไม่น้อยถ้าหากของที่ดูไร้ค่าแบบนี้มันกลับสามารถนำมาใช้แลกเป็นไข่ไก่ได้ครับคุณสมครานเครือบุญจะพาไปดูแนวคิดนี้ที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ชาวบ้านในตำบลทาเหนือ อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ เก็บกวาดใบไม้แห้งจากใต้ต้นไม้ นำไปแลกไข่ไก่ ในกิจกรรมชิงเก็บ ลดเผา ไข่ไก่แลกใบไม้ คืนอากาศสดใส ที่นายชลิตทิพย์คำ ในอำเภอแม่ออน จัดขึ้นบริเวณสวนป่า องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ ตำบลทาเหนือ อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ โดยนำใบไม้แห้งที่ได้ไปบรรจุลงในเสวียนไม้ไผ่ขนาดใหญ่ เพื่อทำเป็นปุ๋ยหมัก ไว้แจกจ่ายชาวบ้าน ใช้ในการปลูกพืชผักสวนครัว
โดยที่เรานำเรื่องของภูมิปัญญาชาวบ้านครับการนำเสวียนนะครับที่ทำไม้ไผ่นะครับมาจากสารเป็นวงกลมนะครับแล้วนำเศษใบไม้แล้วก็เศษวัสดุเหลือใช้นะครับทางการเกษตรนะครับเทลงไปในเสวียนนะครับแล้วก็อาจจะใช้ปุ๋ยหมักนะครับน้ำยา EM นะครับเทลงไปเพื่อที่จะเร่งในการย่อยสลายนะครับทำให้เกิดเป็นปุ๋ยนะครับสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับต้นไม้และก็ป่าไม้ในพื้นที่ครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังใช้ จุดนี้เป็นจุดสาธิตนะครับในการทำปุ๋ยหมักนะครับเพื่อที่จะแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนนะครับในการปลูกผักอินทรีย์นะครับเป็นการ ลดรายจ่ายนะครับเพิ่มรายได้แก้ไขปัญหาความยากจนในพื้นที่ครับ
ตำบลทาเหนือ มีพื้นที่ติดกับเขตอุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้ ที่ผ่านมาชาวบ้านบางส่วนกำจัดใบไม้ที่ร่วงหล่นด้วยการเผา บางครั้งทำให้ไฟลุกลามสู่พื้นที่ป่า สร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง และทำให้เกิดมลพิษในอากาศ ส่งผลกระทบต่อสุขภาพประชาชน
บางครอบครัวก็จะเผาแต่เราบ่เคยเผาในครอบครัวบ่เคยเผาเจ้า
ครับ ก็คือบางครอบครัวเขาก็เผา
เจ้า
แล้วต่อจากนี้เราไม่เผาละ
ไม่เผาเจ้า เห็นตัวอย่างนี่เราก็จะเอาไปเป็นตัวอย่างในหมู่บ้านเนี่ยเจ้าทำเอาไปแปลงปุ๋ยแปลงอย่างเงี้ยก็เจ้า ลดอย่างลดขยะลดเศษไม้ใบไม้อย่างที่มีในบ้านเราก็จะมารวมๆกันเนี่ยเจ้า
ต้องสานต่อเพราะเราจะทำให้ชาวบ้านหรือกลุ่มเยาวชนเห็นความสำคัญของที่ มีใบไม้นะครับ เห็นเศษใบไม้เนี่ยเป็นความที่มองดูแล้วเศษใบไม้ไม่มีผลประโยชน์แต่เราจะเอาใบไม้เนี่ยจะมีผลประโยชน์ให้กับชุมชน เพราะว่าในชุมชนนั้นนะครับ ก็เราจะทำปุ๋ยหมักทำอะไรถ้าจะให้สร้างรุ่นต่อรุ่นนะครับ รุ่นเยาวชนก็มาสร้างต่อไปสานต่อกันไป แล้วก็เราจะทำงานเป็นกลมเกลียวกันนะครับ ว่าเราจะเอาใบไม้เนี่ยทำแบบไหนที่จะให้ชาวบ้านที่ไม่ให้เผาไม่ให้เผาแล้วก็มีประโยชน์ต่อชุมชนครับ
กิจกรรมใบไม้แลกไข่ นอกจากจะทำให้ชาวบ้านได้ไข่เป็นอาหารในช่วงสถานการณ์โควิดแล้ว ยังเป็นการสร้างการมีส่วนร่วม สร้างจิตสำนึกให้คนในชุมชน หันมาร่วมมือกันลดการเผา ลดการเกิดไฟป่า ลดมลพิษในอากาศ และหันมาใช้ประโยชน์จากใบไม้แห้ง แทนการเผา ที่ส่งผลกระทบต่อส่วนรวม สมกรานต์ เครือบุญ ThaiPBS รายงาน